ผู้เดียวสิเข้าไปงมหอย
พามางมหอยไหม
ส่วนหนู ก็บ่ได้ หนูอยากจับปลา
ไปทางพุ่นไป ย่างเหยียบผักเพิ่นเด้อย่างดีๆเด้อ พี่
โอ้ยหนูตกแล้วเนี่ยมาล้วนหรอกนะ
มีไรไป
ออมหนึ่ง
ปาดหน่วยขึ้นใหญ่แท้
ให้เป็นไง
หน่วยใหญ่ๆ อย่ามาเอาไตมันหยัง เอาสิตก
มันหลายอยู่ว่ะแม่คืออยู่แต่หม่องเก่าๆ <laughs> คืออยู่แต่หม่องเก่าๆสันดอก
หน่วยใหญ่ครับ ตัดก้นอ่อมมัน หน่วยใหญ่อันต้มแกะหัวก้อย <laughs> โอ้ยว่าจะไปจกไข่มดแดงนะทำไม
หนูเห็นเงาอย่างดำๆไว้ ก็สงสัยเป็นปลาวะ
อันนี้ว่าแม่นตินะ อย่าไต่มาหาแม่มันสิตก
เราเบิ่งนะกลัวอย่างเดียว
พี่ ไต่มันยังงับไปไหมถอยไปไหม มันสิตก
ปลา
มาเบิ่งปลาหยัง บ่มีปลาหรอก พามางมหอยมาเบิ่งปลา
อ้าว ก็มีฟางขึ้นจังซี่ก็แปลว่านี่มีเต่า แล้วก็มี ฝุ่น ปลาหายใจให้คน มีหอด
มันสิหัวซักลงนั่นอย่าไปก้มลงคักหลาย
เดี๋ยวลงนิดเดียวเองแม่ก็บอกแล้ว เฮ้ยลูกหอย แม่ลูกหอยลูกหอย อ่ะ ลูกหอยอ่ะลูกหอย แม่เห็นบ่แม่เห็นบ่ ลูกหอย ลูกหอยลูกหอยลูกหอย
ก็เจ้าคือดีแต่ปลูกผักอ้อมสาเลย
เป็นของไผวะ มาปลูกอ้อมสระเลย
ส่วนรวมเขาเจ้าละมั้งว่าซั่นก็นักเรียน
ปลูกส่วนรวมเนาะ แบ่งของไผของมัน
มันเป็นล็อกอยู่เด้เหรอ
สงสัยของไผของมัน
ล็อกเป็นล็อกอยู่
โอ้ย
ให้ปลูกของกินได้ ผู้ใดสิมาปลูก เอามา
พี่มันสิจมลงนี่แหละ
ดีนะปลูกได้หมดปี มีน้ำฟรี
มันก็ดินเหนียวคือของเฮาเด้ล่ะ
ร้อนสวยเลย
ดินเหนียวไหม ผักกระจงงามๆเบิ่งๆเขี่ยๆ เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ หน่วยใหญ่ๆ อากาศเย็นก็ปลูกได้ทั้งปี
ว้า
ฟ้าเสียงเคียงกันเลย
เครื่องตัดหญ้าวะ
ซ่อมบ่
อืม
ซ่อมคักแท้
นี่พอเสือสีเขียวเขียวอยู่แล้วแถวเขียวอีกกว่าเดิม แน่นอน เสือพอไหม เขียวอีกกว่าเดิม
แม่เพิ่นบ่อยากไปไส อย่าตอดมามันสิหัวจุ่มลงนี่
อืม
โอ้เสียงเคียง ว่าสิบ่ตัดเสียงออกเลยนะ เสียงดังแหน่จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย
กลางฟ้ามันคือน้ำใสแท้สม
เฮ็ดเอา
อ้าว
แซ่บมันเอิ้นผัวมันเหี่ยว ผัวมันสิเหี่ยว
จะยังบ่ จำบ่ได้
เอ้าก็ ปากเป็นทาลิปสติกตอนไหนคือปากเขียวแท้
เย้
<laughs> คือปากเขียวแท้
ขี้เถ้าเต็มปากแล้ว ลูกบอกทำไม
<laughs> อีพ่อไปทาลิปสติกสีเขียวมา
มันต้นไงเนาะอ้วนอ้วน
เด่นหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่อยู่นี่
ที่มาพูดหยิบเหรอ
โทรศัพท์สิตก
หมอมหมอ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 